นะครับตอนนี้เราใส่เงินไปห้าร้อยเดี๋ยวดูว่าจะเปลี่ยนเป็นเงิน ห้าพัน ไหมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับใส่เงินไปห้าร้อย เดี๋ยวดูว่าเงินห้าร้อยจะเปลี่ยนเป็นเงิน ห้าพัน ไหมนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่สามสิบหกเหรียญนะ สูงสุดเลย อีกสองอืม มอนหอนหน่อยแล้ว อืมไม่หอนเลยนะครับ สงสัยแถวนี้ไม่ค่อยอยากแจกเท่าไหร่นะครับ เครื่องข้างๆหอนบ่อยมากนะครับ เครื่องเราไม่หอนเลย เปลี่ยนเป็นหนึ่งดอลลาร์ด้วยนะครับ ตกที่ยี่สิบบาท ดูว่ายี่สิบจะให้เราไหม ได้แล้วนะครับยี่สิบเหรียญ โบนัสแรก ขออัปเกรดได้ไหมเห็นไหม อย่างนี้ตลอดเลยนะครับเบื่อโคตรเบื่อเลย ได้เงินคืนมา <laughs> สามร้อย เพราะว่ามินิมันสามร้อยนะครับ ได้คืนมาสามร้อย ตกต่อ ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อ่าสักหน่อยนะหอนหน่อย แล้วหอนหน่อยแล้ว โอ้โห เพิ่มเป็นสามสิบเหรียญนะครับดู สามสิบเหรียญจะหอนได้ไหม อืมอีกอันเดียว สุดท้ายนะครับผม อีกสอง ตอนนี้ drop ลงมาเป็นสิบ วันนี้ไม่ใช่วันของเรานะครับผม อีกสอง วันนี้หมาไม่หอนเลยนะครับ วันนี้ไม่แจกเลยนะครับ สุดท้าย อีกอันนึง โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราใส่เงินเพิ่มเข้าไป หนึ่งพัน บาทเราจะทำอะไรที่แบบว่าบ้าบอ บ้าคลั่งสักหนึ่งครั้งนะครับ เราจะตบที่ หนึ่งดอลลาร์ ที่ห้าสิบบาทนะครับผม ดูว่าห้าสิบบาทจะจะให้เราไหมนะครับ ห้าสิบบาท สิบทีก็ห้าร้อยเนาะ ให้เราไหมนะครับ สักหนึ่งโบนัสหน้า Come on หอนหน่อย หอนให้พ่อหน่อยแล้ว หอนให้พ่อหน่อย สามสาม โอ้ my god สักโบนัสหน้า หอนหน่อยแล้ว อืม เงียบกริบนะครับผมเครื่องนี้ คนอื่นตบเล่นๆได้เงินเยอะมาก เราตบไม่ได้เลยเลยนะครับ หมดครับ หนึ่งพัน บาทหมดไปอย่างรวดเร็ว นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม มันไม่ work นะครับ ไม่ work ขอลาไปเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยมากันว่ากันรอบหน้าสวัสดีครับ โอเคครับทุกคน อันนี้เรามาลองเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเป็นมังกร Dragon นะครับผม เราใส่เงินเข้าไป อ่า เท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเปลี่ยนเป็นเงินไหมนะครับผม เท่าไหร่ กี่บาทเนี่ย คือ นี่ตก ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ สักหนึ่งโบนัสนะ เครื่องนี้จะสั่นให้เราไหมนะครับผม ห้าสิบเหรียญดูนะครับ สี่ที ขึ้นมาห้าสิบเหรียญนะครับ เครื่องนี้มันเคยสั่นด้วยนะครับผม อืมอืม โอ้ไม่แจกเลยนะครับผม ใส่ไปอีกนิดนึง <laughs> เราลองดูอีกสักสองร้อยนะครับ ไม่รู้มันจะแจกไหม
I was gonna say save five hundred so we can go together out there.
สักหน่อยนะ สองสอง สองอัน สั่นให้พ่อมึงหน่อยเลย โอ้ my god เกือบได้นะครับ อีกอันหนึ่ง ใจร้ายมากเลย ได้ขึ้นมาห้าสิบเหรียญนะครับ ไม่แจกเลยนะครับผม ใส่อีกสองร้อยสุดท้ายนะครับ ดูว่าจะแจกไหมนะครับผม ขอสักหนึ่งโบนัสได้ไหมครับผม โอ้โห ผ่านหน้าผ่านตาไป ได้มาร้อยห้าสิบห้านะครับ ขอเถอะ สามเหรียญ สามเหรียญ สั่นก็ได้ ได้มาอีกร้อยหนึ่งนะครับ สองอัน อืม Come on วันนี้ไม่ปังเลยนะ วันนี้ไม่ปัง เนี่ยครับ มีได้มีเสียนะครับผม สอง สุดท้ายนะครับ สิบเจ็ดสิบห้าเหรียญดูจะได้ไหม ไม่ได้นะครับ จบครับ จบข่าว วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมเสียไป เดี๋ยวค่อยไปคิดก่อนจำไม่ได้ว่าเสียไปเท่าไหร่ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ